แต่ผมเห็นว่ามีนักเตะที่ลงมาและก็ช่วยทีมได้มากในเกมที่เจอกับวูฟนะครับ นั่นก็คือEndo นะครับ ซึ่งผมเห็นเขาเนี่ยได้ลงสนามในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเกิน 10 นาที แบบที่ไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยแค่ 4 เกมในฤดูกาลนี้ คุณคิดว่าเขาสำคัญแค่ไหนสำหรับทีมในช่วงท้ายฤดูกาลโดยเฉพาะเวลาที่พวกเรามีเกมที่กดดันและตึงเครียดครับ
สิ่งที่ช่วยเราได้มากในฤดูกาลนี้ไม่ใช่แค่จำนวนเวลาที่คุณลงเล่นนะครับ แต่มันคือคุณภาพของเวลาที่คุณอยู่ในสนามมากกว่านะครับ คุณเนี่ยจะสามารถสร้างความแตกต่างได้ใน 2 นาที หรืออาจจะลงเล่น 90 นาที แต่ไม่มีอิทธิพลต่อเกมเลยก็ได้ สิ่งที่ Endo ทำเป็นพิเศษคือทุกครั้งเนี่ยที่เราต้องพึ่งพาเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 5 นาที 10 นาที 20 นาที หรือ 25 นาทีเนี่ย เขามักจะทำได้ดีเสมอนะครับ ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เพราะว่านักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นบ่อยเนี่ยมักจะเจอปัญหาเรื่องจังหวะและคุณภาพของเกม ยิ่งพวกเขาได้ลงเล่นน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งยากสำหรับพวกเขานะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการเล่นเกมรับนั้นง่ายกว่าการสร้างสรรค์เกมเสมอนะครับ ดังนั้นเนี่ยการให้โอกาสนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นมานานให้สร้างโอกาสหรือเปลี่ยนเกมเนี่ยมันยากกว่าการให้เขาลงมาช่วยเกมรับนะครับ และ Endo เองก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญในช่วงสัปดาห์ต่อจากนี้นะครับ
เราพูดถึงเรื่องความกดดันและความเครียดในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ และจากประสบการณ์ของนักเตะในทีมที่เคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มาแล้ว คุณพึ่งพาพวกเขาได้มากแค่ไหนครับ